กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องบังเอิญสุดๆ ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ขึ้นชื่อว่าเรื่องบังเอิญนะครับ บนโลกของเรานั้น ก็มีเรื่องราวเหลือเชื่ออยู่มากมาย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะบังเอิญจริงๆ หรือว่าการตั้งใจให้มันเกิดขึ้น แต่ก็ไม่แน่นะครับ ว่ามันอาจจะถูกกำหนดเอาไว้แบบนี้ตั้งแต่แรกก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค จะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย เย้ อันดับ สิบ แอน เฮทาเว เรื่องแรกก็เอาเบาๆ เอาเบาๆก่อนนะครับ ก็เมื่อมีหลายต่อหลายคนบอกว่าอดัมซูแมนนะครับ สามีของแอน เฮทาเว มีหน้าตาคล้ายกวีชื่อดังของโลก อย่างวิลเลียมเชสเปียร์ ส่วนตัววิลเลียมเชสเปียร์นั้นนะครับ ก็มีภรรยาที่ชื่อว่าแอน เฮทาเวเช่นเดียวกัน แหม่ หรือว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักมาแต่ชาติปางก่อน อืม ก็ยังไม่มีใครร่วงรู้นะครับ อันดับ เก้า หลุมศพแบบคอนโด ในหลากหลายประเทศก็มีวัฒนธรรมการฝังศพผู้เสียชีวิต มักจะเจอปัญหาที่ไม่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้ต้องฝังศพซ้อนกันในหลุมเดียวกันนั่นเอง ก็เหมือนคอนโดเลยนะครับ เป็นชั้นๆขึ้นไป แต่ก็มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นนะครับ ที่หลุมศพของทหารอังกฤษคนแรกที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สอง และก็ทหารคนที่เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย กลับเป็นหลุมศพหลุมเดียวกัน แถมยังฝังแบบหันหน้าเข้าหากันอีกด้วย อันดับ แปด จอห์นเลนนอน และมาร์คแชปแมน นักร้องชื่อดังนะครับ อย่างจอห์นเลนนอน ก็ถูกสังหารโดยนายมาร์คแชปแมน ช่องโทรทัศน์ เอ็น บี เอส ก็เลยคิดว่าจะทำหนังชีวประวัติของจอห์นขึ้นมานะครับ แต่นักแสดงนะครับที่มีหน้าตาเหมือนจอห์นเลนนอนสุดๆ ที่ casting ได้มาเล่นเรื่องนี้นั้น ดันชื่อว่ามาร์คเชปแมน และตอนแรกนะครับทางสตูดิโอก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้เอะใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำ จนออกสื่อไปนะครับ แล้วก็แฟนคลับรู้เข้าก็เลยทักท้วงมา จนกลายเป็นการแอนตี้นะครับ แม้ว่าทางช่องจะประกาศว่าจะหานัก cast คนใหม่มาแทน แต่ก็ไม่มีใครลืมเรื่องนี้ลง อันดับ เจ็ด อับราฮัม ลินคอล์น หลายๆคนก็น่าจะทราบกันอยู่นะครับ ว่าประธานาธิบดีลินคอล์นนั้นถูกสังหารโดยนายจอห์นวิทคิดบูส แต่ก็มีเรื่องเหลือเชื่อมากนะครับ ที่โรเบิร์ตลินคอล์นซึ่งเป็นลูกชายของประธานาธิบดี เคยเกือบถูกรถไฟทับ และคนที่มาช่วยชีวิตเขาได้ทัน นั่นก็คือนายเอ็ดวินบูธซึ่งเป็นพี่ชายของจอห์นวิทคิดบูธนั่นเอง แหม่อะไรมันจะบังเอิญอย่างนี้ อย่างกับละครหลังข่าว อันดับ หก บุตรชายของอับราฮัมลินคอล์นก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่ที่ตัวนายโรเบิร์ตทอดลินคอล์น ในวันที่ประธานาธิบดีลินคอล์นถูกยิงนั้น โรเบิร์ตทอดลินคอล์นผู้เป็นบุตรชายก็ได้ไปอยู่เคียงข้างในขณะที่พ่อจากไปด้วย ต่อมาเมื่อประธานาธิบดีเจมส์กาฟิลด์ถูกลอบสังหาร โรเบิร์ตก็บังเอิญไปร่วมงานในคราวนั้นด้วยเช่นกัน ยี่สิบ ปีต่อมาประธานาธิบดีวิลเลียมแมคคินลีย์ได้เชิญโรเบิร์ตไปร่วมงานในกรุงนิวยอร์ก ซึ่งในงานนั้นประธานาธิบดีวิลเลียมแมคคินลีย์ก็โดนลอบสังหารเช่นกัน จากนั้นโรเบิร์ตจึงตัดสินใจว่าไม่อะ จะไม่ไปงานของใคร จะไม่ไปงานของประธานาธิบดีท่านใดๆอีกเลย เพราะว่าเขาไปร่วมงานทีไรก็ต้องมีการลอบสังหารทุกที แม่ราวกับว่าเขาเป็นคนนำพาความซวยไปให้นั่นเอง อันดับ ห้า ประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสัน ประธานาธิบดีแอนดรูว์คนนี้นะครับ ก็เป็นประธานาธิบดีของอเมริกา เคยโดนพยายามลอบสังหารโดยนายริชาร์ดลอเรนซ์ แต่ปืนของเขานะครับ ดันเกิดขัดข้องขึ้นมา ทำให้ยิงไม่ออก ประธานาธิบดีวัย หกสิบเจ็ด ปี ในตอนนั้นเห็นพอดีนะครับ จึงกระหน่ำฟาดไม้เท้าของตัวเองเนี่ยไปที่มือปืนคนนั้น มือปืนคนนั้นนะครับ ก็พยายามยิงอีกนัดหนึ่ง แต่ทว่าปืนมันก็ยังขัดลำกล้องอยู่ดี ทำให้ผู้อารักขาจับตัวมือปืนไปลงโทษได้ และท่านแอนดรูว์แจ็กสันก็ปลอดภัยไร้ริ้วรอยขีดข่วนใดๆในวันนั้น อันดับ สี่ ชื่อของคนดวงแข็งฮิววิลเลียมส์ ในปี หนึ่งหกหกศูนย์ เรือลำหนึ่งจมลงบริเวณช่องแคบโดเวอร์ ผู้รอดชีวิตคนเดียวมีชื่อว่าฮิววิลเลียมส์ หลังจากนั้นในปี หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ก็มีเรืออีกลำจมลงบริเวณเดิม ผู้รอดชีวิตคนเดียวก็มีชื่อว่าฮิววิลเลียมส์ และในปี หนึ่งแปดสองศูนย์ เรือลำหนึ่งจมลงในแม่น้ำเทมส์ มีผู้รอดชีวิตคนเดียว นั่นก็คือฮิววิลเลียมอีกแล้ว และล่าสุดในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็มีเรือลำหนึ่งถูกกับระเบิดของเยอรมัน คราวนี้ก็มีผู้รอดชีวิตทั้งหมดสองคน ก็เป็นลุงกับหลาน ทั้งคู่ต่างก็มีชื่อว่า ฮิววิลเลียม อีกแล้ว อันดับ สาม Crossword รหัสลับ นายเลนเนิร์ดดอลส์ครูโรงเรียนในอังกฤษมีอาชีพเสริมเป็นผู้คิดเกม Crossword ลงหนังสือพิมพ์ Daily Telegraph แต่บังเอิญเหลือเกินที่เกมในฉบับหนึ่ง ดันมีแต่คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์การศึกของกองทัพอังกฤษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในตอนนั้นพอดี เช่น ชื่อหาดที่จะยกทัพขึ้นไปพอดี ทางการอังกฤษก็จับตัวครูท่านนี้ไปสอบสวน แต่เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นความบังเอิญล้วนๆ อันดับสอง จุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และหลายคนก็คงทราบว่านะครับชนวนเหตุของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นคือการลอบปลงพระชนรัชทายาทแห่งออสเตรีย ฮังการีอาร์ชดยุคฟรานเฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรีย แต่จริงๆแล้วนะครับพระองค์ก็เกือบรอดชีวิตมาแล้วด้วยซ้ำ เมื่อแผนลอบปลงพระชนแต่เดิมคือการวางระเบิดรถยนต์พระที่นั่งแต่ก็เกิดผิดพลาดนะครับกลายเป็นว่าไประเบิดรถคันข้างหลังแทน จากนั้นขบวนของพระองค์จึงเปลี่ยนเส้นทาง แต่อาจจะเป็นนะครับเพราะว่าโชคชะตามันกำหนดไว้ให้ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คนขับรถดันเลี้ยวผิด ไปผ่านหน้ามือสังหารอีกคนหนึ่งที่เขากำลังแวะซื้อของกินพอดี ทำให้เขามีโอกาสลอบปลงพระชนอีกครั้ง จนกลายเป็นชนวนเหตุสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเอง อันดับหนึ่งการแก้แค้นของต้นไม้ ในปี หนึ่งแปดแปดสาม เฮนรี่ซีกแลนด์บอกเลิกกับแฟนสาว เธอเสียใจมากจนกระทั่งเธอฆ่าตัวตาย พี่ชายของแฟนสาวก็เลยโกรธมากที่เฮนรี่เป็นสาเหตุทำให้น้องสาวของเขาฆ่าตัวตาย เขาจึงไปตามล่าและก็ไปฆ่าเฮนรี่ แต่ทว่าเฮนรี่ไม่ตาย กระสุนนัดนั้นถากหน้าเขาและก็ไปฝังในต้นไม้ข้างๆแทน หลายปีหลังจากที่เฮนรี่คิดจะตัดต้นไม้ต้นนั้น แต่ต้นไม้มันก็ใหญ่โตผิดรูปร่างจนฟันไม่เข้า เขาจึงคิดว่าจะใช้ระเบิดมาระเบิดมันทิ้ง แต่ทว่าแรงระเบิดนั่น มันก็ทำให้กระสุนนัดนั้นกระเด็นเข้าหัวเฮนรี่ จนทำให้เขาเสียชีวิต ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสิบเรื่องบังเอิญเรื่องเหลือเชื่อ บางเรื่องนะครับก็อาจจะดูว่าเอ้ยน่าจริงจังเหลือเกิน แต่บางเรื่องก็เอาฮานะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานว่าโลกของเรานั้นยังมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นได้มากมาย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระที่ไม่มีตอนหน้าบาย สวัสดีครับ เย้